นี้ต้องแบบอย่างนี้แหละแรงก่อน
มาแล้ว
ไปต้อนรับเพื่อนๆกัน
มาทางไหน
ข้างหน้าดิ
รู้เลยใครเดินเข้ามา
เหรอ
หลอกหรือเปล่าเนี่ย
พี่โบคิดว่าใคร
ไป
โอ้ยตื่นเต้นจัง
กูมาทางนี้
อืม
Happy birthday
สวัสดี
ใครอ่ะครูใครเข้าคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวคนนี้เหรอ
ไอ้กูเม้งมา
มาเร็ว
เร็วเร็วตรงนี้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 ข้างในข้างในข้างในเข้าแถวตรงนี้ค่ะ
มานี่
เฮ้ย
ประตู แกไม่ต้องกินแล้วบ้า ใครอ่ะ
เข้าแถวหน้าบ้านเร็ว
เอออ้าวพี่บอส
หันหน้าเข้าบ้านหันหน้าเข้าบ้าน
ไปพี่แม็กไปรับเลยไปผม
หันหน้าเข้าบ้าน
หันหน้าเข้าบ้านเนี่ยหันหน้าเออเร็ว
ไปข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกดีกว่าครูหันหลังเหรอหันหลังก่อน
เร็วเออหันหลังหันหลัง
โอ๊ยตื่นเต้นนะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่ใครไม่ไม่เคยรู้มาก่อน
แรกเอาเบนซ์ออกไป
อาจจะมาหมดเลย
ชายออกไป
หันหลังหันหลังหันหลังเลยแล้วครูต้องเขียน
เบนชายออกไป
อ่า
เต้นจุง
สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะ นักแสดงทุกคนใครชื่ออะไรกันบ้างนะ
โรส
คาเมน
E สาม
อากาแพนทัส E หนึ่งครับ
แคสเปียนครับผม
เอ้ย
เราขาด E อะไร
E สอง
E สองถ้าเป็นผู้หญิงแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเป็น E อื่นเออเอาละค่ะ แล้วก็สรุปนิดนึงว่าหลังจากที่มีนักล่าฝันออกไปแล้วทั้งหมด หก คนใช่ไหมก็มีกติกาเนาะว่าให้แฟนคลับเนี่ยสามารถโหวตกลับเข้ามาในบ้านเพื่อเรียนรู้ เพื่อเรียนรู้แล้วก็เล่นละครกับเราและนักแสดงคนสุดท้ายนักล่าฝันรับเชิญคนสุดท้ายที่จะมาวันนี้นะคะเป็นนักแสดงคนล่าสุดของละครเรื่องพลูโตที่รักนะคะที่ได้รับการโหวตตั้งแต่เมื่อวานจนถึงสองวันสองวันแล้วก็ปิดโหวตไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มเมื่อคืนเนาะ
หายใจ
และผลโหวตนะคะได้แก่
ไม่บอกชื่อได้ไหมให้เดินมาเลยได้ไหม
เหรอ
เปิดดูกระเป๋า
ขอเชิญนักล่าฝันรับเชิญในละครเรื่องพลูโตได้เลยค่ะ
โอ้ยตื่นเต้น
หันได้ยัง
ยัง
ลอยฮอลงมาค่ะ
ลอยตัวลงมาเลย
เลิกปะล่ะ
ไม่จัดขึ้นมาสระน้ำ
มาแล้ว มาแล้ว
ไหนอะ
มาสวยเลย
ไม่เป็นไรนะพี่นะน้ำตาไหลนะ
ผิดหวังเลยใช่ไหมแม็ก
ผิดหวังเนาะ
ให้น้ำเลย
กินน้ำไง
ตอนนี้แม็กไม่อยู่กับผมแล้ว
นักแสดงรับเชิญเราสวยมาก
ทางทาง
ลีกลีกลีก
เออลูกตื้นตัน
กอดกันหน่อยดิ
กอดคนทุกคนทุกคน
คิดถึงทุกคน
ถึงทุกคน
อ่าอ่าเรียงแถวเลยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ นักแสดงรับเชิญ นักล่าฝันของเรานะคะ น้องเมย์ค่ะอ่ารับสมบัติของบ้าน เอ เอฟ ไปเลยค่ะ อันนี้หนึ่งวีคที่อยู่กับเรานะคะ
ยาม
ขอแสดงความยินดีด้วยตบมือต้อนรับเมย์ด้วยค่ะ
น้ำหอมไม่หมด
สวยกว่าเดิมรู้สึกได้พักผ่อน
โอ้ย เขินอ่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวให้เมย์ไปเก็บของพักผ่อนดีกว่าเนอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องแดนซ์กันค่ะ
ไป
ไปใช่
พี่ริว
ไปเก็บของกัน
พี่เมย์
เอาพี่ยืน
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าป่ะ
กางเกงช่วยพี่
อาจจะต้องเปลี่ยนกางเกง
นี้ก่อนก็ได้พี่
สวมกางเกงมาก็ได้เนาะ
ดีใจอ่ะ
อันนี้เอาเข้า
แล้วดีใจเรา
มันแปลกๆกลับมาแล้วเหรอ
เออได้กลับมาอีกครั้งแตกประมาณเดี๋ยวเราของใส่กันเปล่าทำแตกไปแล้วค่ะ
ไม่แตกนะซ้อมละครเนาะ
อันไหนเอาไปไหนนะใส่ใส่
อันนี้จะเป็นกลิ่นนะคะที่เราจะสร้างบรรยากาศให้ละครของเราพี่เมย์เรียกเปลี่ยนชุดนะ
พี่เมย์สวยจัง
พี่เมย์สวยขึ้นเนาะ
ได้พักรู้สึกได้พักผ่อนเพียงพอ
ไอ้พวกที่อยู่ล่ะไอ้พวกที่อยู่ล่ะ
สวยเนาะสวยกว่าเนาะ
ไม่รู้ตุ๊กตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ที่เก็บกล้วย
ว้ายใครเอากล้วยมา
แอลดิ
ทำไมถึงมาวางตรงเนี้ย
ไม่รู้มันเหมือนกัน
เปิดเพลงดิวมากนะไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ
ฝันของเธออยู่แห่งไหน
นี่รองเท้าใครบ้างเนี่ย
พี่เอาพี่ใส่ก็ได้นะสามเก้าใส่ได้ปะ
รู้สึกพี่เขาจะใส่ใส่มาให้พี่ในนี้นะนะ
โอ้เพื่อนเอ๋ย
โอ้ยโล่งมาก
จุดหมายปลายทางของเธอนั้นอยู่
ไงบ้างพี่ออกมาข้างนอก
ก็
กระแสดีปะกระแสเหรอ
กระแสมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีแหละธรรมดา
รถไฟขบวนแห่งฝัน
อย่าไปนั่นมาก
จะพาให้
แต่ก็แรกๆออกไปพี่งงแบบวิวแบบวิวแบบ
แปลกๆใช่ไหม
เออวิวมากเลยขนาดอยู่ไม่ได้นานมากนะ
ปลายทาง
สวัสดีก็
เพียงความ
นี่
สวัสดีค่ะ
เสื้อในกิน
อะไรนะ
จะไปด้วยกันหรือเปล่า
ไม่นี่หรอ
ก้าวเดินด้วยใจที่ยังเชื่ออยู่ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรก็ยังคงออกตามหาหัวใจ ที่มันล่องลอย สู่ดินแดนความฝันที่มัน
ได้กลับมาเรียนแล้ว
ปลายทางนั้นไกลเท่าไร จะดีร้ายจะ
ครูเองเป็นไรอะคะ ไม่มีอะค่ะ อันนี้เป็นชุดปากอุ้ยอะไรอะ เอาไว้ในรอบบ้านเหรอ
เราคงไม่ได้ action มาก
อาจจะ action มากเลย
ไม่ได้โปหรอก ไม่มีป่ะ ไม่มีใช่ป่ะ
งั้นเดี๋ยวต้อง
นี่เป็นชุดของมาไง ไม่ทำอะไรกันอ่ะ
อ่ะมาเร็ว เดี๋ยวไอ้นี่เวลาเกินแล้ว เอาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้นะคะก่อนเข้าห้องซ้อมนะคะ อยากให้ทุกคนไหว้พระก่อนก่อนที่จะเข้าห้องซ้อมทุกครั้งในวีคนี้นะคะ
อันนี้เอาไว้ไหนเหรอ
การแสดง มาเข้าห้องกัน
มันจะได้กลิ่นไหมอ่ะ
ว่าอันนี้มันห้องแดง
วันนี้เหรอ วันนี้เหรอ
เออวันนี้แหละ
บ้า
ทำไมอ่ะ มาเลยก็ได้
มันจะได้กลิ่น
ไหว้พระด้วย
เอาไว้ตรงแอร์
ลองกินตัวครูไปด้วยเป็นสื่อ ตื่นเต้นไหมพี่
โอเคขอพลังจากท่านเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำงานกัน
เรื่องทำงานที่เรา ไปซ้อม
ยิ้ม
ยิ้มไม่ได้เหรอ
ซ้อม
ยิ้มแล้วพี่
เดี๋ยวต้องคุยกับเมย์นิดนึง
เหรอลุ้นไหม รู้ตั้งแต่สอง
หวังว่า
หวังว่าคงจะหายป่วย
กลิ่นหอม สร้างบรรยากาศ บทไม่มีใครทิ้งเนาะติดตัวตลอด